มันเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย ชีวิตผู้ขามันเป็นไล่ต่างเป็นกระเวิงกระวังคือจังสิไข่ป่วยปีนี่ล่ะ เหตุมันเป็นจังซี่ย้อนว่าหลงมักเมียเขา มันละได้แต่มัวเมาคิดจมน้ำสุแรงเศร้าพี่น้องเอ้ย หูว่าเขามีผัวแล้วทางใจผมมันก็ยังไหวหวั่น คิดกระสันอยู่บ่แล้วโตผมก็สร้างเป็นพี่น้องเอ้ย ไปวัดฟังธรรมสู่เศร้าศีลกามีเพิ่นกล่าวไว้ใจก็บ่ได้หัวซาเด้ ว่าอย่าสิมีใจสองให้หินตองเด้อบ่าวเกตเอ้ย แนวว่าแม่ยิ่งแม่ซ้ายมีเจ้าของแล้วเศร้าสาอย่าสิตั้งต่อ พ่อสาอย่าสิไปเอาเอื้อเมียเขานั่นหากแม่นว่าบ่ดี กะสร้าง ถึงสิฮู้จังซี่แต่ว่าใจมันก็ยังคะนิ่งหาอยู่เด้ครับ ละคอยจอบเบิ่งทุกเวลาทุกยามบ่มีเว้น เป็นจังใดก็ตามท่อนย้อนอาวรณ์นำเมียเพิ่น มันละเกินมามักคักแท้ยอมแพ้ใจเจ้าของแม่เอ้ย ป้า ส่องแต่ทางอยากเห็นหน้าคือจังป่าค่อยนำแกง บ่ว่าแลงบ่ว่าเช้าค่อยถาว่าเพิ่นสิมาเบิ่งทางติ๊กกะตอกก็บ่มาแท้น้อ
เว้าแบบเป็นแฟนถึงเจ้ามีแฟนอ้ายยังคิดฮอดผ่านมาเหมือนคนตาบอดเสียรอยกอดให้แฟน